ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHI Channel คือลักเป็นประจำทุกวันแต่เช้าหยิบล้านกันทุกวัน <laughs> ติดตามไว้มีเงินใช้แน่นอนครับโอ้เมื่อวานสุดยอดนะสาย ก็เรียกว่าสายอะไรสายวิเคราะห์นะ14จัดเต็มนะฮะส่วนในท่าน Executive Channel แล้วก็ Premium Line นี่ก็โอ้โหสุดยอดมากๆนะ30ผมบอกแล้วว่าคือถ้าตามตรงไหนได้ตังค์หมดนะวิธีการของเราเนี่ยถือว่าสุดยอดวิชาก็เรียกว่าพญาพิเภกสลัดขุมสมบัติเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากนะใครได้เรียนเนี่ยถือว่าสุดยอดมากนะผม จะเปิดแล้วนะเปิดแล้ว แล้วก็ใครอยากจะเรียนก็สมัครได้เลยนะครับ 0642688810 ขออภัยท่านที่อยู่ทางช่อง Risk School on Year ด้วยนะเมื่อคืนว่าจะเข้าไปแต่ก็ไม่ได้เข้าไปนะเป็น ผมจะนัดเป็นวันอังคารดีกว่านะนัดเป็นวันอังคารนะครับค่ำๆนิดหนึ่งนะนัดเป็นวันอังคารผมจะทำข้อมูลให้มันเสร็จสับเรียบร้อยอะไรก่อนก็ไปวิเคราะห์ให้ท่านได้ดูว่าในเรื่องของออมสินด้วยในเรื่องของแต่ออมสินจะยังไม่วิเคราะห์นะเราจะวิเคราะห์รัฐบาลก่อนเพราะว่ารัฐบาลนี่ก็คือเพื่อให้ท่านได้เอาไปหาลอตเตอรี่อะไรได้เอาเป็นวันอังคารนะวันจันทร์หรือว่าถ้าวันนี้ โอกาสดีผมกลับมาทันก็อาจจะเป็นวันนี้เดี๋ยวผมดูอีกทีหนึ่งถ้าไม่ใช่วันนี้ก็คือวันอังคารแต่ขอนัดเป็นอังคารไว้ก่อนนะแต่ถ้าวันนี้ก็เรียกว่าถ้าผมภารกิจเรียบร้อยแล้วผมจะกลับมาดูนะวันนี้นะ Rich Group on Gear นะใครสั่งหนังสือก็จะได้เข้าอยู่ในกลุ่มนี้เลยนะใครสั่งหนังสือไปจะด้วยกลุ่ม Rich Group on Year นี่เลยส่วนท่านใดที่สมัคร Premium Line จะได้หนังสือนะแล้วก็จะได้เข้าในกลุ่ม Rich Group on Year ด้วยแล้วก็ Premium Line ด้วยนะครับแล้วก็ Executive Channel ด้วยเอาให้ครบสูตรนะเอาให้ครบสุดนะส่วนเสื้อก็สั่งจองไปก่อนนะเดี๋ยวราคาผมแจ้งไปอีกทีหนึ่งนะครับ12ตัวเท่านั้นนะครับก็ส่งไปนะครับอันนี้ก็มาแจ้งท่านรับรู้นะครับครับก็ก่อนที่จะไปติดตามคลิปวันนี้นะดูว่าวันนี้ตำแหน่งดาวนี่ยังจะแม่มัน ทำให้เราได้เงินอีกหรือเปล่าแต่ว่าผมว่าได้เงินทุกวันแหละเมื่อวานผมบอก6กับ1ทำให้เราได้ตังค์ก็ได้ตังค์จริงๆทั้ง6ทั้ง1เยอะล่ะ แล้วมันคือของเรานี่มันทุกวันจริงๆท่านตามไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับครับก็นี่คือช่องAHi Channel ผมก็เป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จรงโชคเบญจรงคธาตุมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังเป็นประจำเดี๋ยวผมจะหาจังหวะเวลาดีๆก่อนจะไม่พูดมากแล้ว <laughs> จะหาช่วงเวลาเป็นสาระมาให้ท่านนิดหน่อย <laughs> นะครับเอาไปอย่างนั้นแล้วกันนะ แล้วก็ มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในเรื่องของตำแหน่งดวงดาวต่างๆที่โคจรเข้าสู่มุมต่างๆของดวงดาวแล้วก็ส่งผลต่อตัวเลขมีอิทธิพลต่อท่านให้ท่านได้มีโชคมีลาภทุกวันเป็นประจำติดตามไว้กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะถ้ากด Subscribe อย่างเดียวไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ตั้งแต่พลาดไปนะบางทีออกไปแล้วเอ้าเพิ่งมาดูอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นกด Subscribe คือติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะแล้วเวลาผม คลิปขึ้นมาตอนไหนตอนไหนก็จะเด้งขึ้นมาหาท่านเลยโชคลาภจะวิ่งมาชนท่านที่บ้านเลย <laughs> เพราะฉะนั้นก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่แน่ๆนะรักกันแบบยั่งยืนก็แชร์ไปให้หน่อยนะครับ <laughs> ให้ได้สักเดือนนี้ขอตั้งเป้าไว้ที่สัก 3,000 ก่อนก็ได้ที่จริงมันน่าจะขยับแต่ว่าตอนนี้ก็เราอยู่ที่ประมาณ 2,600 ยังไม่ได้ 3,000 ก็อยากได้ 3,000 นะ 3,000 ให้ประมาณได้ 2-3 วันนี้ให้ได้สัก 3,000 จะชื่นใจนะมันจะมีกำลังใจอะครับแชร์ไปหน่อยนะครับก็เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้กันนะเป็นกำลังใจให้กันทำไปแล้วก็โอ้ยอดดูก็อยู่ประมาณนี้อะไรประมาณนี้บางทีมันก็กำลังใจมันหายนะ <laughs> พอแล้วผมก็มานั่งคิดเอ๊ะเราทำ มันไปไหนไม่ได้นะผมว่าต่อไปผมก็จะมานั่งทำผมดีกว่าคือผมมานั่งวิเคราะห์ของผมเองนะแล้วก็จริงๆบางคนก็บอกอาจารย์ซื้อไหมก็ซื้อผมก็ซื้ออยู่แล้ว4ตัวก็แตกอย่างเงี้ยแล้วผมอยากเผื่อแผ่ท่านไงผมก็ต้องมานั่งตาหลับขับตานอนตื่นแต่ตี 4นะมาทำข้อมูลในท่านเนี่ย นะก็ไม่ได้ว่าบ่นไม่ได้บ่นนะพูดให้ฟัง พูดให้ฟังก็คือการทำข้อมูลนี่แล้วก็เสร็จแล้วก็ต้องมาเตรียมตัวใช่ไหมเตรียมตัวแล้วก็จะมาทำอัดคลิปและส่งขึ้นให้ท่านเหมือนสดนะครับผมทำทุกวันเนี่ยก็ตรงนี้แต่ต่อไปถ้าเกิดมันไม่ขยับอะไรมันไม่ไปเลยผมก็จะกะว่าเฮ้ยผมทำของผมดีกว่าผมก็ซื้อของผมไปอะไรของผมไปเนี่ยแล้วก็มันสุดยอดอยู่แล้วอย่างเมื่อวานนี้ก็ที่เข้าไปในพิมพ์ไลน์เขาก็อัด14อยู่แล้วมีสมาชิกท่านบอกอาจารย์ถ้า1มา1นี้1นี่เราก็จัดไปแล้วบอก14 17 19อะไรสักอย่าง14 17อ่ะ2ตัวนี้จัดเลยก็มา14เต็มๆเลยครับสุดยอดจริงๆนะเพราะฉะนั้นในพรีเมียมไลน์นี่ก็ถือว่าสุดยอดมากเพราะฉะนั้นก็เลยว่า เอาหน่อยนะเป็นกำลังใจกัน Subscribe ไปหน่อยให้ได้สัก 3,000 ช่วยกัน <laughs> ก็ว่ากันไปอันนี้ คือมันเป็นกำลังใจไงถ้ามันเฮ้ยวันหนึ่งมันขยับที่500 sub 500 sub หรือ 1,000 sub อย่างเงี้ยโอ้โหกำลังใจมันจะมาคือเขิมเลยคือเขิมและตัวเลขมันจะติ้งตึงตึงตึง <laughs> ประมาณนี้นะมันกำลังใจแต่ก็อย่างว่านะบางทีเราต้องเปลี่ยนอารมณ์นะ คือบางทีเราต้องสร้างอารมณ์วิอารมณ์ของเราครับบางทีคนเราอยู่กับสภาพแวดล้อมฟังผมประจำบางทีก็ไม่ต้องรอฟังผมหรอกครับไปไหนก็ได้ท่านถือโทรศัพท์ไปท่านก็ฟังได้ใส่หูฟังอันหนึ่งไปเดินที่มันเพลินๆนะครับแล้วผมจำอย่างหนึ่งนะว่าวิธีการของผมท่านอย่าไปท่านคือหลักการก็คือท่านอย่าไปเดินอะไรนะ คือตลาดนัดทั่วไปเดินอะไร ขายของเก่าอย่างเงี้ย ไอ้พวกนี้มันไม่ได้อารมณ์นะไปได้ไปเที่ยวไปเดินแต่ว่าไม่ได้อารมณ์แต่ถ้าจะไปเที่ยวให้ได้อารมณ์ท่านไปดูของที่มันเป็นแบรนด์เนมนะราคาที่มันสุดยอดสุดยอดอ่ะ <laughs> แล้วมันจะกระตุ้นความอยากของเราเพื่อกระตุ้นความอยากของเรานะมันโอ้โหเราทีนี้เราจะมีความกระตุ้นว่าเราจะต้องหาเงินยังไงมันเป็นแรงกระตุ้นไงก็เรียกสร้างอารมณ์ใช่ไหมก็เรียกบิวอารมณ์อ่ะบิวอารมณ์อ่ะบางทีเราก็ไปเดินดูนะ <laughs> ไปเดินปุ๊บเฮ้ยชอบอะไรท่านไปเดินอ่ะ ผมไปเดินดูปุ๊บมาเนี่ยเฮ้ยมันใส่เสื้อผ้าอะไรของมันชาแนลเดี๋ยวเราก็ไปเดินดูนะ <laughs> เดินดู <laughs> เดินดู เสื้อตัวหนึ่ง 38,000 เฮ้ยมันเราต้องใส่ให้ได้ไหมเนี่ย 38,000เนี่ยที่จริงเราไม่ได้ไปอะไรหรอกนะแต่ว่ามันบิวอารมณ์ไงแล้วก็ไปเดินดูที่ผมชอบนาฬิกา ผมชอบนาฬิกาครับแล้วก็ไปเดินดูนาฬิกาที่มันแบบห้างมันเข้าไปทำมาดนิดหน่อย <laughs> เขาก็มองอุ้ยตอนเขาต้อนรับเราอย่างดีนะ ท่านอย่าลืมนะไปนี่โอ้โหต้อนรับเราอย่างดีเลยเหมือนเรา แบบเอาน้ำชามาให้ดื่มเอาน้ำเย็นมาให้กินเอาอะไร เนี่ยเหมือนกันเราไปดูรถเหมือนกันนี่ดูรถแบบไปนั่นเลยไอ้โรลส์รอย เบลลี่โรลส์รอยมาสแตนอย่างเงี้ยไปปุ๊บโอ้โหนี่แม่ไปเข้าปุ๊บเนี่ยมันเอาน้ำเอา กาแฟเอาอะไรเรารู้สึกโอ้โหเรารู้สึกได้ทันทีว่าเราเป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่งที่เดินเข้าไปอ่ะ มันบิวอารมณ์ได้นะมันบิวอารมณ์ได้นะครับอันนี้เรื่องจริงครับ คือมีอยู่อันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปชมคลิปเต็มๆนะ <laughs> วันนี้ผมพูดให้ฟังแล้วก็เลยต่อเนื่องมาเลยแล้วกันเดี๋ยววันนี้จะมีทีเดี๋ยววันนี้มีลาวด้วยแต่ขอพูดนิดหน่อยไงคือการสร้างอารมณ์สำคัญนะ สมัยก่อนผมอยู่ คนรู้จักนี่แหละ ท่านก็เขารู้จักนี่แหละท่านก็เป็นคนที่ธรรมดานะหาเงินก็ไม่ได้เก่งอะไรก็ไม่ได้เก่งนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นความสามารถพิเศษเลยแล้วผมก็อยู่กับท่านแต่ว่าท่านมีความสามารถพิเศษอยู่อันหนึ่งนะ คือกูไปเดินโชว์รูมเบนซ์ทุกวัน <laughs> ทุกวันจริงๆครับทุกวันจริงๆ คือบางทีก็ไปเดินโชว์รูมนี้ใช่ไหมไปวันนี้ติดต่อกัน3วันเลย <laughs> ไปปุ๊บโอ้โหก็ต้อนรับอย่างดีเลยน้องมาก็นี่ไงโอ้โหมันรู้ความรู้สึกเป็นยังไง <laughs> เราก็ถามให้มีตังค์ซื้อป่ะเนี่ยเฮ้ย อย่าพูดดิ <laughs> เฮ้ยอย่าพูดดิ <laughs> โอเคนะแล้วก็มาอ้าวมาอีกแล้วมาอีก2วันแล้วชวนเราไปอีกแล้วไปนะไปทุกวันครับพอไป3วันตรงนี้ก็พนักงานขายจำหน้าได้อันนี้ <laughs> สองคนนี่มาไปซื้อกูเหรอไปต้อนรับแล้วพอไปต้อนรับแล้วย้ายโชว์รูม ย้ายโชว์รูมครับเบนซ์อย่างเดียวนะเบนซ์อย่างเดียวเลยครับเดินโชว์รูมดูโอ้ยในที่สุดอ่ะแกมีเบนซ์จนได้ครับเห็นไหมครับ จากที่อะไรที่มันเหมือนกับมันไม่น่าจะได้แต่แกมีเบนซ์จนได้อะครับ ซื้อเบนซ์ได้นะครับ ซื้อเบนซ์ได้เลยสมัยก่อนนะตัวใหญ่ๆตัว E นะแต่มัน E ไม่ใช่ S นะครับตัว E ใหญ่หน่อย รุ่น E ใหญ่หน่อยก็คือหลายล้านอยู่เหมือนกันตอนนั้นก็คือ <laughs> ก็ซื้อได้อะครับ ซื้อได้อะ <laughs> ก็ตลกดีเหมือนกันนะซื้อได้เลยแล้วผมก็มาตอนหนึ่งก็มันมีพอไปเดินอยู่จนมากๆมากๆคงใจเขาจะเห็นใจเรานะเบนซ์เขาเห็นใจเราเหมือนกันมันมีโปรโมชั่นอะไรบอกมีเงิน 50,000 ออกเบนซ์ได้อะ <laughs> นั่นแหละก็ได้เบนซ์มานั่งเลยโอ้โหสุดยอดจริงๆแต่นั่งอยู่ประมาณ3 เดือนนะ <laughs> แต่ถือว่าเนี่ยมันเป็นวิธีการบิวอารมณ์สร้างอารมณ์ครับท่านต้องไปสร้างแบบนี้นะ อย่าไปเดินที่มันคือตลาดอะไรที่มันไปเดินที่มันรู้แล้วมันไม่ได้บิ้วอารมณ์เราอ่ะท่านก็ไปหาซื้อของกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าจะไปอะไรที่มันบิ้วอารมณ์เรานะมันสุดยอดนะเข้าไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหเขาจะรู้สึกว่าคือความรู้สึกของคนที่เราเดินเข้าไปเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นเศรษฐีละ โอ้โหคุณเดินเข้าไปร้านนาฬิกาเขาขายเรือนหนึ่งตั้งอย่างต่ำประมาณ10 ล้านขึ้นไปเนี่ยหรือ5 ล้านขึ้นไป3 ล้านขึ้นไปเหรอเรือนละล้านไปเอาง่ายเรือนละล้านขึ้นไปอะครับนะเขาก็จะมองเลยโอ้โหคนที่มองหูนี่มันเขาในความในใจของเขาอะครับเขาจะบอกโอ้นี่เศรษฐีเข้ามาแล้วเว้ยเศรษฐีเข้ามาแล้วเว้ยเขาก็จะให้พรเราไง <laughs> ทำไว้จำไว้จำไว้อ้าวต่อไปอย่างนี้เรียกวิวอารมณ์อารมณ์สร้างชีวิตนะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะต้องสร้างอารมณ์ชั่ววูบให้เราให้ได้อย่างน้อยๆเนี่ยเราไปปุ๊บเนี่ยลองครับลองครับท่านลองครับท่านใช่ไหมลองเลยครับลองเข้าไปนั่งเลยครับเราไปดูรถเบนซ์ ลีก็เอาเชิญเลยครับลองเข้าไปนั่งข้างในเลยครับเชิญเราอย่างดีเลยนะอ้าวเราก็นั่งเดพอนั่งปุ๊บโอ้โหใจจินตนาการอารมณ์คันนี้เป็นของเราแล้วนะครับแล้วก็นาฬิกาเหมือนกัน <laughs> ผมไปใส่เรือน30 ล้านผมใส่มาแล้วนะใส่มาแล้วนะครับเรือน30 ล้าน <laughs> ใส่มาแล้วครับเนี่ยใส่อันเนี้ยคือมันวิธีการนะผมก็เห็นคนสอนกันเยอะแยะนะแต่มันไม่มีวิธีการแบบนี้หรอกสอนว่าคือเพื่อจินตนาการเพื่อให้เราได้อารมณ์เพื่อให้เราอารมณ์สร้างชีวิตอะไรเนี่ยแต่เนี่ยคือเป็นการที่เราบิวจริงๆครับบิวจริงๆเลยผมไปใส่ไปแล้วในเรือน30 ล้านใส่ปุ๊บโอ้ลองครับโอ้ยเรากลัวเขาหล่นจะตาย <laughs> ใส่ก็กลัวหล่นจริงๆเลยน้องมีฟูกมาลองไว้เนี่ย <laughs> เราก็พูดนะน้องเอาเบาะมาลองหน่อยดิ <laughs> มันหล่นลงไปนี่ก็ หล่นลงไปนี่ถือว่าโอ้โหสุดยอดเลยพี่ต้องซื้อเลยนะ <laughs> โอ้โหจ้าเดี๋ยวหล่นแล้วซื้อเลยจะแกล้งทับแกล้งหล่นเลยเนี่ยโอ้มันก็ชมเราใหญ่โอ้เราให้เราใส่เลยนะโอ้ใส่30 ล้านโอ้โหพอเราดูเวลานะครับ น้องตั้งยังไงเนี่ยอะไรยังไงเนี่ยใส่แล้วมันรู้สึกเป็นของเราเลยโอ้จริงๆอะขนลุกเลยนะเวลาใส่ละ30 ล้านนะครับ <laughs> ไม่ใช่โชว์อย่างงี้นะโชว์อย่างงี้โดนปปช. <laughs> อ้าวว่ากันไปตามนะโอ้วันนี้พูดมากวันนี้พูดมากอ้าวผมพูดมากแล้วไม่ต้องพูดอะไรมากเรียนเลยถ้ากันสมัครไป 06428810 นะผมเข้าไปให้ใบอธิบายท่านเลยแล้วกันเดี๋ยวใบอธิบายท่านเลยแล้วกันวันนี้พูดมากนิดหน่อยนะบิวอารมณ์กันนิดหน่อยนะครับวันนี้เราต้องแตก4ตัวนะ และ4ตัวนี้เราถือว่าสุดยอดนะทำ4ตัวแตกได้ในท่านได้ตังค์แน่นอนเลยครับท่านเข้าไปในพรีเมียมไลน์ครับ06428810นะครับ แล้วก็การจับตัวเลขนี่ถือว่าสุดยอดมากๆนะในตรงเนี้ยเพราะนั้นถือว่าสุดยอดมากอ่ะวันนี้ผมบิวอารมณ์ท่านพอสมควรแล้วนะ <laughs> อ้าวว่าไปตามนี้ท่านอย่าพูดมาท่านอย่าว่าผมนะผมพูดมากก็คืออยากจะบิวอารมณ์คือจริงๆที่ผมพูดเนี่ยให้ท่านมีอารมณ์เนี่ยให้ท่านมีความสุขครับ ผมอยากให้ท่านมีความสุขพอท่านมีความสุขแล้วทุกอย่างมันจะวิ่งตามมาหาท่านเองครับอันนี้เรื่องจริงท่านไม่ต้องไปหวังว่ากูจะถูกเลขหรือเปล่ากูจะถูกหวยหรือเปล่ากูจะมีโชคหรือเปล่านี่อย่าไปคิดตรงนั้นครับ อย่าไปคิดตรงนั้น จะถูกหรือเปล่าเนี่ยเพราะนั้นไอ้เวลาจักรวาลเขารับคำสั่งเราเขาจะรู้ว่ามันเป็นคำถามครับหรือเปล่าเนี่ยมันไม่ใช่เป็นคำมันไม่เป็นคำที่เราจะได้อะครับหรือเปล่าหรือเปล่าอย่างเงี้ย อาจารย์ดวงจะดีไหมเนี่ยมันดีไหมไหมเนี่ยมันเป็นคำที่จักรวาลเขารับไงเขารับแล้วว่าเอ้ยมันเป็นคำถามอะแล้วมึงจะมาถามกูทำไมในจักรวาลเขาจะบอกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นบางทีคำถามในตัวเราสำคัญนะผมก็เลยการบิ้วอารมณ์ให้ท่านมีความรู้สึกมีความสุขกับผมอะนะฟังคลิปผมแล้วให้มีความสุขอะพอฟังคลิปเราแล้วมีความสุขปุ๊บเนี่ย มันก็ถือว่าเราจะได้อารมณ์ตามที่ผมว่ามาทั้งหมดนั่นแหละนะที่ผมว่ามาทั้งหมดนั่นแหละคือเรื่องเราบิ้วอารมณ์ใช่ไหมพอได้ปุ๊บมันก็ไปตามนั้นเลยแล้วก็เข้าสู่การหยิบเงินล้านของเราทันที <laughs> วิธีการอย่างนี้เอามาดูเลยครับ Relate of Ascendant นะ ถือว่าวิชาพยาพิเภกสลัดขุมสมบัตินี่นะถือว่าเป็นสุดยอดเพราะนั้นท่านเกิดว่าท่านได้จะฟังตรงนี้แล้วท่านสมัครเรียนเลยเดี๋ยวผมว่าถือว่าสุดยอดนะอันนี้ถือว่าสุดยอดเลยผมรับแค่3ท่านวันนี้เรียนเลยครับเรียนเลยแล้วก็คือท่านเรียนวิชานี้แต่มันต้องเรียนปูพื้นฐานมาก่อนหมดนะปูพื้นฐานจากเรื่องโหราศาสตร์มาทั้งหมดเลยผมจะปูให้ท่านหมดเลยแล้วก็มาเข้าสู่วิชาพยาพิเภกสลัดขุมสมบัติถือว่าสุดยอดมากนะสุดยอดมากเมื่อวานนั้นสลัดไปเลย14 30ด้วยถือว่าสุดยอดมากๆนะเอามาดูวันนี้เลยครับ relate ของฮานอยนะผมไปฮานอยก่อนนะ ฮานอยผมพูดฮานอยตรงนี้เดี๋ยวไปพูดลาวอีกทีหนึ่งนะแยกกันนะวันนี้นะแยกกันเพราะเนื่องจากว่าผมพูดเยอะไง <laughs> บิวอารมณ์เยอะไปหน่อย 30 ล้านใส่มาแล้วนะครับแต่นี่เขามีงานอีกงานหนึ่งผมก็จะไปดูว่าผมจะใส่มันมีอยู่เรือนประมาณ120 ล้านนะครับ <laughs> ในโลกนี้มันบอกมันมีอยู่ ในโลกนี้มันมีอยู่ประมาณ19เรือนนะ <laughs> มึงแล้วเอามาโชว์ได้ไงเราก็ถามมึงแล้วเอามาโชว์จริงๆโอ้จริงเนี่ยเว้ย120 ล้านเนี่ยผมจะไปใส่ดูผมจะลองไปใส่ดูครับ <laughs> วิวอารมณ์วิวอารมณ์อ้าวกลับมาดู relate ของฮานอยนะ relate ของฮานอยก็คือวันนี้ก็ตามนี้เลยครับนะก็มันมีอยู่147 8แล้วก็59แล้ว93แต่ถ้าก็ดูว่าในกลุ่มของมันคืออะไรครับก็มี1ใช่ไหม1มันไปชนเป็นตัว merge เนี่ย1เป็นตัวชนปุ๊บก็จะไม่มีอะไรมี1 4 1 7 1 9 1 5อยู่ในกลุ่มของเขาครับท่านเอาในกลุ่มของเขามานะพอได้ปุ๊บได้ดู relate ปุ๊บท่านก็ไปดูไอ้สายวิเคราะห์นะผมคือสายวิเคราะห์นะส่วนสายเจาะเนี่ยผมเอาไว้ใน Exclusive Channel แล้วก็ใน Premium Line นะขออภัยขออนุญาตท่านตรงนั้นด้วยนะครับท่านอยากจะได้สายเจาะเข้าไปใน Premium Line แล้วก็เข้าไปในExclusive Channel นะครับหรือว่าสั่งหนังสือไปนะ06428810นะครับตามนั้นคือจะได้ผมพูดเยอะเลยไงก็เอาวิเคราะห์มาให้ท่านดูถ้าสายวิเคราะห์ก็ตามนี้เลยครับจัดตามระบบ61216202วันนี้มัน merge อยู่ที่6อะครับนะวันนี้ merge อยู่ที่6ถ้า6ไม่มาก็คือ21อ่ะ คือหลักการเขาเป็นอย่างนี้นะ6ไม่มาปุ๊บก็คือ21เลย21ถ้าจะเอาอะไรไปใส่ท่านอยู่ในกลุ่มของเขาดิกลุ่มของเขาก็มีท่านก็ไปดูวิชาพยาวิเภกสลัดคุมสมบัติใช่ไหมก็ได้วิชาตรงนี้มาปุ๊บก็จัดทำที่เลยก็มี21 61 62 02เอ้ย06เนี่ยประมาณนี้คือถ้า6มาก็ท่านก็จับ6ไปทำอะไรก็นะ6ไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่ท่านที่สะดวกไงเอา6ไปทำอะไรก็ได้ท่านได้ตังค์แน่นอนวันนี้1กับ6นี่ทำให้ท่านได้ตังค์แน่นอนเลยครับแล้วก็6นี่ถือว่ามัน merge นะตัว merge มันก็คือ6อะครับถ้ามันไม่มาก็คือ21อย่างเงี้ย12 21ก็จัดอยู่ในเกณฑ์นี้เลยครับอยู่ในสายหวานด้วยเดี๋ยวผมหลบตัวผมเองนิดหนึ่งให้ ท่านได้แคปสายหวานไปนะสายหวานนี่ก็ถือสุดยอดนะเมื่อวานนี้รู้สึกจะได้2รอบเหมือนกันนะสายหวานนะครับเอาแคปไปนะครับสายหวาน ครับผมก็ตามนี้แต่จริงๆสายหวานที่ผมขึ้นมาเนี่ยมันอยู่ในหนังสืออยู่แล้วนะดูในหนังสืออยู่แล้วครับอยู่ในหนังสือนะอยู่มุมซ้ายมือครับในหนังสือหน้าอยู่มุมซ้ายมือทุกวันอ่ะจะมีทุกวันแหละให้ท่านในสายหวานนะครับเอาตามนี้อันนี้ก็จะตามระบบครับผมก็วาง912แต่912ทำไมว่า912ใน712ก็ได้912ก็ได้หรือว่าจะ512ก็ได้412ก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะแต่ว่าเราวาง912มีเหตุที่มาที่ไปไงท่านต้องไปเรียนวิชา พยาวิเภกสลักขุมสมบัติท่านจะรู้เลยว่าเอาตัวไหนมาจับเอาตัวไหนมาวางเงี้ยนะครับก็วางแต่นั้นถ้าเข้ามานะเข้ามาได้ตังค์แน่นอน912อ่ะก็วางตามนี้นะครับแล้วก็306นะครับ306ก็ประมาณนี้นะอันนี้ก็คือสายวิเคราะห์ก็เรียกวิเคราะห์คือจัดตามระบบนะจัดตามระบบวันนี้ก็ง่ายนะผมว่าง่ายนะถ้าวัดดวงจริงก็คือ6มันไม่มาคือ21อ่ะ นะ6มาท่านก็จัด6ไปเอาแค่นี้เองถ้าวัดดวงจริงๆก็คือไม่ต้องไปสนใจอะไรไม่แล้วก็21อ่ะมาหรือเปล่าไม่รู้อีกเรื่องนึง <laughs> 2มันย้ายด้วยนะวันเนี้ยเดี๋ยวว่า2มันย้ายด้วยแล้วก็ต้องไปดูในเรื่องของตาทิพย์ด้วย วิชาพยาวิเภกสลักขุมสมบัติด้วยถ้ามันชนกันตุ้มเนี่ยโอ้โหจัดเลยอย่าน้อย <laughs> แต่ถ้าไม่วิชานั้นมันก็ทำตามธรรมดาก่อนอย่าเพิ่งไปมั่นใจเยอะอะไรประเภทนี้นะครับเอ้าตามนั้นนี่คือสายวิเคราะห์นะเดโมเยคืออะไรด้วยก็ใส่ไปด้วยนะครับอันนี้คือสายวิเคราะห์ของฮานอยนะไม่พูดมากนะตัวเลขอะแต่พูดเรื่องอื่นเยอะไง <laughs> อาจารย์เดี๋ยวพูดแต่เรื่องอื่นเยอะตัวเลขมันตัวเลขไม่ต้องพูดเยอะครับเพราะว่าผมก็วางให้แล้วไง61 21 62 02เนี่ยไอ้06เนี่ยก็วางให้แล้วตามนี้ไม่ต้องไปพูดอะไรมากนะไปวิเคราะห์อะไรทั้งกับวิเคราะห์เอาเองนะวันนี้ตัว VR มีไหมกับ VR คือ9อ่ะ9ก็ไปที่ลาวดิ VR บลโคตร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 ต้องไปที่ลาวดินะ9อ่ะนะ9ต้องไปที่ลาวดิใช่ไหมล่ะอาจจะมาฮานอยก่อนก็ได้นะเราจะไปรู้ได้ยังไงล่ะมันมาที่ไหนก่อนได้ถ้ามีวิชาก็มีวิชาคือมีความรู้ความรู้คือทรัพย์นะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะกะเป็นการมีความรู้เท่ากับมีทรัพย์เพราะฉะนั้นเราหาเงินจากดวงดาวนะวิธีการของเราคือหาเงินจากดวงดาวผมไม่ได้มาสอนให้ท่าน ไปเล่นหวยผมไม่ได้มาสอนให้ท่านไปเล่นการพนันผมไม่ได้สอนให้ท่านว่าอันนี้คือจับเลขไปเล่นหวยนะไม่ใช่ผมมาสอนให้ท่านเข้าใจดวงดาวเขาจะมาคู่กันยังไงยังไงยังไงแล้วเราจะได้เงินจากเขายังไงยังไงยังไงอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจว่าเอ้ยเราหาเงินจากดวงดาวเนี่ยท่านก็ต้องมีแนวคิดมีเขาเรียกว่ามีทัศนคติมี vision ว่าเราหาเงินนะเนี่ย เราไม่ได้เล่นการพนันนะเนี่ยเราหาเงิน <laughs> ใช่ไหมมันต้องมี ของตรงเราตรงนี้หาเงินจากดวงดาวครับการหาเงินจากดวงดาวก็ศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะกะเป็นเรียนง่ายได้เงินจริงนะเรียนง่ายได้เงินง่ายได้เรียนง่ายได้เงินจริงนะต้อง True Compact ง่ายๆได้ตังค์แล้วก็สมัครเรียนเลย 06428810 นะเอ้าวันนี้ผมพูดมากต้องขออภัยท่านด้วยนะแล้วก็ คือที่พูดทั้งหลายทั้งปวงก็เพื่อต้องการให้ท่านมีอารมณ์มีความสุขครับ ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนเราถ้าเรามีความสุขแล้วครับทุกอย่างมันจะวิ่งเข้ามาหาเราเองถ้าเรามีความทุกข์ถ้าเรามีความเครียดถ้าเรามีความโกรธถ้าเรามีความอะไรต่างๆนานาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะวิ่งหนีเราหมดเพราะใครก็ไม่อยากเข้าใกล้คนที่มีอารมณ์ไม่ดีถูกไหมครับถ้าเรามีอารมณ์ดีเมื่อไหร่ใครก็อยากเข้าใกล้เราอันนี้คือธรรมชาติเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีอารมณ์ดีอารมณ์ชื่นบานสดใสร่าเริงเป็นคนที่ คบง่ายยิ้มง่ายหัวเราะง่ายร่าเริงแจ่มใสทุกอย่างมันจะวิ่งมาหาเราเองทุกอย่างนะทุกอย่างเลยครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านมีอารมณ์ดียิ้มรับทรัพย์นับเงินล้านโชคดีครับ